เที่ยงนี้เราก็จะกินอันนี้แหละนะคะ อันนี้เอาแบบจัดเต็มนิดหน่อย สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับครัว Easy Food ของเรานะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสาธิตนะคะ วิธีการใช้นะคะ ผงปรุงรสนะคะ ราดหน้านะคะ สูตร Easy Food ของเรานั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะสูตรราดหน้าเนี่ย มันจะเป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ ก็คือสามารถใช้ผงตัวนี้นะคะหมักให้หมูนุ่มได้ด้วย แล้วก็ทำน้ำราดได้ด้วยในตัวเดียวกันนะคะนี่อาจารย์ออกแบบให้มันทำง่าย แล้วก็ขายได้ง่ายได้เร็วได้ไวนะสำหรับใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดร้านอาหารได้นะใครที่ทำกับข้าวไม่อร่อย ก็สามารถที่จะทำกับข้าวทานเองที่บ้านได้อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะแค่มีผงปรุงรสตัวนี้นะคะ ติดบ้านไว้อยากกินรสชาติอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะทำทานที่บ้านได้เลย หรือจะประกอบธุรกิจก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ ไม่ต้องหากุ๊กหาอะไรมืออาชีพก็สามารถทำได้เลยนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ วันนี้โฆษณาขายตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ก็มีหมดนะอยากประกอบอาชีพอะไรนะคะก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะคะ แกงองแกงอ่อมนะคะ ข้าวมันกงข้าวมันไก่อาจารย์มีหมดเลยนะคะ ไก่ทงไก่ทอดพวกนี้นะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ อาจารย์ก็จะพาทำเลยนะคะอ่ะมาดูเลยนะคะ อันนี้นะคะ ตัวผงนี้นะคะอ่าตัวผงนี้นะคะ เวลาตักออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะอ่านะคะ วิธีการนะคะง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็คืออาจารย์ใช้หมูอยู่ ถ้าตามสูตรข้างหลังซองอาจารย์จะเขียนว่าหมูสองร้อยห้าสิบนะคะ แต่วันนี้อาจารย์ทำกินเองอาจารย์ไม่ได้ทำเยอะนะคะ อาจารย์ก็เลยเอาหมูประมาณร้อยหน่อยๆนี่แหละนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณสักเอ่อร้อย มิลลิลิตร ประมาณนี้ หรือจริงๆตามชอบนะนะคะ ตามชอบ ถ้าในสูตรเนี่ย ถ้าในสูตรตัวนี้นะคะ อาจารย์จะจะเขียนบอกไว้ให้นะคะ จะใส่ประมาณสองช้อนนะคะ แต่หมูสองร้อยห้าสิบ แต่ทีนี้อาจารย์ใช้แค่ประมาณช้อนเดียว เพราะอาจารย์ใช้หมูมันร้อยหน่อยๆนะคะอาจารย์ก็ใส่ช้อนหนึ่งนะคะ เราก็คนนะคะอ๋อเอาไข่ใส่ด้วยนะ ถ้าใส่ไข่มันก็จะทำให้เข้มข้นดูน่ากินขึ้น แล้วมันก็จะช่วยให้ หมูมันนุ่มขึ้นด้วยนะคะอาจารย์ขออนุญาตตอกนะคะ ตอกใส่เลยนะคะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะ เช็ดมือก่อนนะคะ ทีนี้เราก็แค่ทำให้มันเข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแค่นี้เองนะคะ ถ้าใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือคลุกเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เป็นการหมักหมูให้นุ่มนะคะสำหรับใครที่ติดปัญหาเรื่องหมักหมูยังไงมันถึงไม่นุ่มนะคะ เวลาทำราดหน้านะคะ ก็ลองใช้ตัวของ Easy Food ดูนะคะ มันจะช่วยให้หมูเรานุ่มขึ้นนะคะ ถ้าสมมติทำขายก็แนะนำให้หมักข้ามคืนไปเลยนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาใช้นะคะ หรืออย่างน้อยๆก็
อาจารย์ใช้ส่วนไหนคะหมูนี่
หมูนี่ก็คือจริงๆก็สามารถใช้ได้ทุกส่วน แต่ถ้าจะแนะนำทำขายก็ เลือกพวกสะโพกพวกนี้ก็ได้ เพราะว่าผงเราช่วยให้หมูมันนุ่มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสะโพกมันจะถูกนะคะ จริงๆใช้ส่วนไหนก็ได้นะ แต่ถ้าอยากอร่อยก็อาจารย์ก็ใช้สันคอนะ หรือบางคนก็ชอบติดมันหน่อยนิดนึง อย่างวันนี้อาจารย์มีหมูหมูสไลด์ติดมันหน่อยๆนะ อาจจะไม่หน่อยละเยอะเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าคลิปอาจารย์ภาพมันอาจจะสีไม่แจ่มนะ เพราะว่าอาจารย์เอาหน้าขาวไว้ก่อนนะ อาหารไม่ค่อยดูน่ากินเท่าไหร่นะคะ นี่บอกไว้ก่อนบางคนบอกเออสีไม่ค่อยสวยจริงๆสีตัวสีจริงมันมันสวยกว่านี้นะนะคะ แต่อันนี้อาจจะทีมงานอาจจะตั้งโหมดให้แบบอาจารย์อาจารย์หน้าขาวหน่อยนะคะ โอเค เราก็ได้แค่นี้นะคะ เราก็หมักแบบนี้เราก็ทิ้งไว้ก่อนได้ แต่ว่าถ้าเราทำกินเราก็ทำได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ทีนี้พอเราหมักหมูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้เราหมักหมูแล้วเนาะ อย่างหมูเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราหมักหมูเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำราด ก็ใช้ตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะ ส่วนของน้ำราดนะคะ เราก็ ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือที่อาจารย์จะใส่น้ำก่อนเมื่อกี้คืออาจารย์เจียวน้ำมันเจียวกระเทียมแล้วนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เจียวน้ำมันเจียวกระเทียมไว้นะคะ ก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปก็เจียวให้หอมนิดนึง แต่ทีนี้พออาจารย์ใส่หนูเห็นอยู่ใช่ไหมพยายามให้เห็น ส่วนประกอบอื่นด้วยนะ โอเคนะคะ ก็คือนะคะ เราเจียวกระเทียมทิ้งไว้เลยนะคะ เวลาเราทำขายก็เจียวทิ้งไว้นะคะ ก็ใส่น้ำมันใส่น้ำใส่อะไรก่อนก็ได้ เพราะเราเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ไป ประมาณสองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะนะ จริงๆแล้วแต่ชอบเอาไว้ง่าย แล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้ใส่เพื่อให้มันหอม นะคะ แต่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะอยู่ในนี้นะคะ ในผงอาจารย์นี้ก็มีกระทงกระเทียมให้เรียบร้อยนะ คือเป็นสูตรแบบผสมผสานอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำนะคะ ตามชอบ แต่ว่าอาจารย์ก็จะใส่ประมาณน้ำสองร้อยนะคะ ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะ ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟขึ้นแล้วก็ใส่ผงนะคะ ใส่ผงตัวนี้นะคะ อาจารย์ใส่ประมาณ อ่า หนึ่งถึงสองช้อนนะคะ อ่า หนึ่งถึงสองช้อน ตามชอบเข้มข้นนะคะ ตามชอบเข้มข้นนะ อาจารย์ก็จะเอานัวหน่อยก็อาจจะประมาณสักสอง สองช้อนนะคะ อ่า ถ้าใครไม่ชอบนัวเอาช้อนเดียวนะ ต้องบอกก่อนนะคะ เอาช้อนเดียวนะคะ เราก็คนนะคะ คนให้มันเข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลย พอมัน เริ่มเดือดนะคะ หรือจะใส่หมูไปตั้งแต่ตอนตอนที่มันยังไม่เดือดก็ได้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเครื่องเทศเครื่องปรุงจัดนะคะ ไม่มีคาวนะคะ ก็ใส่หมูลงไปตามชอบนะคะ หมูที่เราเอ่อหมักไว้นะนะคะ อาจารย์จะเอาแค่นี้นะคะ อาจารย์จะเอาแค่นี้นะคะ อาจารย์จะใส่กุ้งไปด้วยนะคะ อ่า จะใส่กุ้งไปด้วย นะคะ ทีนี้ถ้าใครนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะอ่าคืออาจารย์ผักเนี่ยทีมงานลวกไว้ให้แล้วนะคะ สามารถใส่ลงไปตอนที่เราทำขายเราก็เป็นผักสดใส่ลงไปเลยก็ได้นะ หรือจะลวกไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวอาจารย์เอาอันนี้คนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะ คือไว้ง่ายแป้งอะไรต่างๆ อาจารย์ใส่ให้แล้วมันก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ แต่ใครชอบเข้มข้นแล้วก็น้ำเยอะกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้อาจารย์ทำสาธิตให้ดูนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ เพราะว่ากินเองนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็ได้จานใหญ่เลยนะคะ อ่า เห็นไหม แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้บอกก่อนว่านี่คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วง่ายๆแบบนี้เองนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะอ๋อเรื่องเส้นนะ อันนี้อาจารย์จะแนะนำก่อนนะคะ ก็คือเส้นเนี่ยอาจารย์ผัดไว้แล้วนะคะ วิธีการก็คือก็แค่เอาน้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ แล้วก็เอาเส้นลงไปผัดนะคะ ใครชอบมีสีสันก็เอาเอ่อใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อยนึงนะคะ แต่ใครไม่ชอบสีสันก็แค่ผัดพอหอมพอสุกแค่นั้นนะคะ แล้วก็เอาตัวน้ำราดเราเนี่ยราดลงไปเลยนะคะ อ่า ราดลงไปเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ที่อาจารย์ใส่เมื่อกี้นี่ก็น่าจะได้สองจานเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับใครนะ อันนี้บอกก่อนสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะให้มันเข้มข้นกว่านี้ อาจารย์ก็จะแนะนำว่าให้ผสมน้ำนะคะ กับแป้งเอาเอ่อ เอาแป้งสักครึ่งช้อนโต๊ะนะ แป้งข้าวโพดหรือ หรือแป้งที่เราหาได้นะคะ ประมาณนี้เอาแป้งข้าวโพดผสมน้ำสักประมาณสักสองร้อยนะคะ ประมาณสักสองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ ใส่แป้งประมาณสักครึ่งช้อน คนให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากันก่อน แล้วก็เอามาเทลงในนี้ พอให้มันร้อนมันก็จะมี มันก็จะยืดยืดขึ้นแบบแบบสีใสสวยขึ้นนะ จะบอกมันมีสีมันก็จะใสสวยขึ้น มันก็จะดูน่ากินขึ้นนะนะคะ แต่อันนี้อาจารย์กาจะไม่ได้เพิ่ม เพราะว่าอาจารย์คิดว่าอาจารย์พอแล้วนะคะ อาจารย์พอแล้วในเรื่องความหนืด นะคะ ความหนืดของน้ำเห็นไหมคะ อาจารย์พอพอใจแล้วนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครอยากได้น้ำเยอะ แล้วก็อยากให้ข้นหนืดเหนียวใสขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้เพิ่มแป้งนะคะ แต่ให้ผสมน้ำกับแป้งไว้ก่อนนะ ผสมน้ำกับแป้งไว้ก่อน น้ำประมาณสักอย่างที่บอกเมื่อกี้ประมาณสองร้อย แล้วก็แป้งประมาณสักครึ่งช้อนหรือถึงหนึ่งช้อน ประมาณนี้ไม่จะหนืดเกินนะคะ ก็เลยบอกว่าให้ใส่แป้งนิดเดียว แต่น้ำเยอะ แล้วก็เทลงไปตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วก็คนเร็วๆนะคะ มันจะหนืดสวยขึ้นมานะ น้ำมันก็จะมันขึ้นนะคะ อันนี้แนะนำแบบนี้ <coughs> ทีนี้นะคะ อาจารย์ก็จะ มาทำแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ อุ้ย นะคะ อาจารย์ก็จะ ทำกินนะ นะคะ อาจารย์ก็จะ เอาราดหน้านะคะ อันนี้ทีมงานทำไว้ นานแล้วนะคะ เส้นแล้วแต่ชอบนะคะ เส้นแล้วแต่เราชอบนะนะคะ อ่า แล้วแต่เราเราชอบ ชอบเยอะชอบน้อยนะ อาจารย์เอาแค่นี้นะคะ อ่า โทษทีขออนุญาตหยิบ ทีนี้เราก็เอาราดหน้าเราใส่เข้าไป นะคะ เที่ยงนี้เราก็จะกินอันนี้แหละนะคะ อันนี้เอาแบบจัดเต็มนิดหน่อย แต่น้ำมันเหลือเยอะอยู่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ น้ำมันก็จะเหลือเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าอาจารย์ไม่เอาน้ำหมด อาจารย์จะเอาแค่นี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า มันก็จะง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เราก็ทำกินได้เลยนะคะ แต่อันนี้อาจารย์บอกก่อน อาจารย์ชอบนัว อาจารย์ใส่สองช้อนนะ ใครไม่ชอบนัวใส่แค่ช้อนเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ใส่ผงตัวนี้เข้าไปตั้งแต่ตอนขั้นตอนการการหมักแล้วนะคะ การหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูเราก็จะนุ่มนะคะ แต่ก็แนะนำว่าอยากให้นุ่มก็หมักนานหน่อยนะคะ หรือหมักข้ามคืนในตู้เย็นไปเลยนะคะ มันก็จะช่วยอร่อยขึ้นนะคะ